สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี <coughs> เอฟ ซี ทุกท่านครับ อันนี้มีข่าวด่วนเลย เอฟ ซี ครับ <coughs> วันนี้มีข่าวด่วนอีกแล้วนะ เอฟ ซี ครับนะ ก็เป็นข่าวด่วนจริงๆ เอฟ ซี ครับนะ เรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ เขานะครับณตอนนี้ครับ ย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย เป็นเพียงแค่คอนเทนต์ เอฟ ซี ครับ ข่าวด่วนมาครับว่าทางทางโพนปวก และก็พี่น้องโพนปวก ลูกๆโพนปวก ไม่พอใจไอ้โล้นกับอีดำอย่างหนักเลย ที่จะเอาเขาเข้าคุกไปด้วย ที่จะเอาเขาซวยไปด้วยครับ เอฟ ซี ครับนะครับ ที่จะเอาเขาซวยไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ สายข่าวรายงานมาในพื้นที่บ้านขัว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 ต่ำนะครับนะบ้านขัวต่ำได้ใส่ส่งข่าวมาหาผมว่าตอนนี้นะครับ เขาได้เห็นคลิปไอ้โล้นที่ออกมานั่งพูดเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ก็นั่งพูดอีก ซึ่งซึ่งญาติเขาไม่โอเคเลยที่ทนวยหัวโล้นนะครับทำแบบนี้นะครับ ที่จะเอาให้โพนปวกมีความผิดไปด้วย งานนี้ครับบรรยายนะครับบรรยายครับแตกกันแล้วครับสิครับนะ แตกกันแล้วครับ เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับโพนปวกไม่เอาอะไรแล้วครับ ไม่เป็นพยานไม่อะไรแล้วนะครับสิครับนะนะเนื่องด้วยไม่พอใจที่โล้นนะครับ เป่าหูดำว่าจะเอาโพนปวกซวยไปด้วย เอฟ ซี ครับบรรลัยนะครับงานนี้ครับบรรลัยจริงๆครับพี่น้องครับ งานนี้ครับ เขาไม่ยอมมาทั้งบ้านครับ ที่ทำไมอ่ะทำไมต้องมาต้องมามาเอาเขาเอาโพนปวกไปด้วย ก็ผมเตือนโพนปวกแล้ว ว่ามันจะลากโพนปวกลงเหวไปด้วย พวกนี้มันคบไม่ได้ มันคิดไม่ซื่อ ผมเคยเตือนโพนปวก โพนปวกเคยฟังผมไหมล่ะครับ แล้วตอนนี้โพนปวกถูกหักหลังนะครับนั่นสิครับนะครับ โพนปวกถูกหักหลังนี่สิครับ ผมบอกแล้วพวกไอ้โล้นมันใช้ไม่ได้ มันคิดไม่ซื่อนะครับ มันคิดไม่ซื่อ ผมบอกแล้วไงครับ เป็นยังไงครับสุดท้ายเป็นไงครับ โดนหักหลัง ที่โพนปวกโดนหลังโดนไอ้โล้นนะครับ หักหลัง แตกกันแล้วครับ ตอนนี้เสียงแตกกันแล้วครับ สายรายงานมาว่าโพนปวกกับญาติโพนปวก ไม่โอเคนะครับ ที่โล้นนะครับ จะเอาโพนปวกลากโพนปวก ลงไปด้วยนะครับ ลงนรกไปด้วยนะครับ ทุกท่าน งานเข้า ดี เอฟ ซี ครับนะครับ งานเข้า ดี เอฟ ซี ครับ ซึ่งผมนะเคยเตือน ผมก็เคยเตือน ผมก็เคยเตือนพลปวก พลปวกไม่ฟังผมไง พลปวกไม่ฟังผมไง สุดท้ายเป็นไงครับพลปวก สุดท้ายเป็นไงครับ ความอะไรเข้ามาหาผลปวกจนได้ครับ นะครับ แตกกันแล้วนะครับ ทุกท่านตอนนี้นะครับ ซึ่งซึ่งสายลับส่งข่าวมาว่าเขาไม่พอใจที่โล้นไม่พูดอย่างนั้นว่าทำไมเจ้าของที่ ไม่มีความผิด ซึ่งมึงให้เขาเป็นพยานให้มึงต้อง save เขาสิ ถูกต้องไหมมึงต้อง save เขาสิ ไม่ใช่มึงไม่ save เขา เป็นไงนาทีนี้ไม่ save เขาแล้วเป็นยังไง หืม เป็นยังไงครับพี่น้อง บรรลัยดีครับทุกท่าน บรรลัยเลยครับงานนี้ครับ แตกกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับซึ่งผมได้ทราบข่าวมานะครับว่าตอนนี้ <coughs> พลปวกไม่เอาดำแล้วนะครับพลปวกไม่เอาดำไม่เอาโล้นแล้วแล้วก็จะหาทางออกกันอย่างไรได้มีการคุยกันในหมู่บ้านแล้วในในครอบครัวแล้ว นะครับได้มีการคุยกันในครอบครัวแล้วว่าเนี่ย เนี่ยรู้ไหมว่าเขาจะเอาอ่าโพนปวกติดคุกไปด้วยนะ นะครับ เอาโพนปวกติดคุกด้วยนะ งานนี้ผมเคยบอกโพนปวกว่าให้มาเป็นพยานให้ฟังขาหมู โพนปวกก็รับปากผมแต่โพนปวกมาหักหลังผมผมเคยเตือนโพนปวกโพนปวกก็ไม่เคยฟัง สุดท้ายโพนปวกเป็นยังไง รู้ฤทธิ์ไอ้โล้นรู้ฤทธิ์ดำแล้วหรือยัง แล้วตอนนี้จะมาร้องครวญครางไม่ได้ โพนปวกจะมาร้องครวญครางไม่ได้ นะครับ ผมเคยเตือนเคยบอก หลายๆครั้ง ว่าอย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อมันสุดท้ายพลปวกเป็นไงไม่เคยฟังขาหมู ไม่ไว้ใจขาหมู ตอนนี้ไว้ใจยัง ตอนนี้ไว้ใจหรือยัง เข้าใจหรือยัง ว่าใครคบได้ใครคบไม่ได้คุณเข้าใจหรือยัง คุณเห็นคลิปไอ้โลมันโลนั่นใช่ไหมพวกคุณถึงดิ้นกันในครอบครัวพวกคุณ ฮะ คุณเห็นแล้วใช่ไหม เห็นฤทธิ์ของพวกมันหรือยัง ไอ้พวกส้นตีนพวกนั้นมันคบไม่ได้ผมเคยบอกพวกคุณแล้ว คุณจะไม่มีความผิด เนื่องด้วยคุณแค่เสียสิทธิ์ผมเคยบอกพวกคุณแล้วว่าคุณแค่เสียสิทธิ์ผมเคยบอกว่าให้พวกคุณมาเป็นพยานให้ฝั่ง ป่าไม้ เขาจะกันคุณไม่เป็นพยานแล้วคุณจะไม่เป็นไม่ไม่เจอ ไม่มีข้อหาใดๆเพิ่มขึ้นแต่นี้คุณกลับไปเลือกที่จะไปให้การอย่างนั้นตอนนี้คุณกำลังจะเข้าสู่กับการให้การเท็จเจ้าพนักงาน ให้การเท็จเจ้าพนักงานครับ โทษหนักนะครับ ไม่เบาเลยครับสิครับ โทษหนักนะครับผมบอกไว้ให้ กับการที่ให้การเท็จเจ้าพนักงานเนี่ยเจ็ดปีนะครับ คุกเจ็ดปีนะครับพลปวก คุณให้การอย่างไร กับการที่เจ้าที่ลงตรวจสอบครั้งนั้นครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสาม คุณให้การย้อนแย้งกับคลิปวิดีโอที่คุณรับสารภาพ คุณให้การย้อนแย้ง นะครับคุณให้การย้อนแย้งกับคลิปวิดีโอถ้าเขาเอาคลิปวิดีโอ ไปเปิดในศาลโพนปวกพังนะครับโพนปวกให้การเท็จนะครับ สมน้ำหน้าครับผมสมน้ำหน้าโพนปวกอันนี้ผมไม่ได้มานั่นนะครับผมสมน้ำหน้าด้วยซ้ำ เพราะขาหมูเคยยื่นข้อเสนอ เคยเข้าไป ด้วยความหวังดีด้วยความห่วงใย แต่โพนปวกเลือกที่จะห่วงห่วงเงินอีกสองแสน ก็แล้วแต่โพนปวกแล้วกัน ผมไม่ยุ่ง ผมบอกนี้ว่าผมไม่ยุ่ง แต่ถ้าโพนปวกอยากจะกลับใจติดต่อมา โพนปวกติดต่อมาหาผม โพนปวกมีเบอร์ผมนะ ผมเคยให้เบอร์โพนปวก แล้วผมก็เคยโทรคุยกับโพนปวกนานแล้ว แล้วก็โพนปวกขอเบอร์ผมจากผู้ใหญ่บ้าน ขัวต่ำไป นะ เออ ถ้าอยากจะกลับตัวกลับใจ ถ้าไม่อยากติดคุก นะครับ ให้ติดต่อสายตรงมาหาผม นะครับผมจะให้คุยกับเจ้าที่แล้วก็ทนายฟาร์มแล้วก็ เจ้าที่บางนาย นะเพราะตอนนี้ผมรู้ว่าคุณนั่งอยู่ไม่ติดแล้วเพื่อเมื่อรถมันประกาศว่ามันจะเอาคุณมันจะเอาคุณด้วยว่าคุณไม่ผิด ทำไมเจ้าของที่ไม่ผิดเนี่ย มันจะเอาคุณด้วยวันนี้เป็นไงครับพวกคุณถูกหักหลัง เข้าใจกันหรือยังอะ ว่าพวกนี้มันเอาตัวรอด มันไม่สนใจคุณหรอกคุณปวก แต่พวกผมเนี่ยหวังดีกับคุณทั้งทนายฟาร์มทุกคนหวังดีกับคุณ แต่คุณเลือกที่จะ ไปเสพความหวังดีของพวกผมเพราะฉะนั้นพวกคุณก็ต้องรับกรรมแต่ผมยังมีโอกาสให้คุณโทรมา สายตรงมานะ โอเคนะคุณปวก